พบกับ Breaking Now เวลา สิบหกนาฬิกากับผมยศภาคครับผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเปิดเผยถึงความคืบหน้าในการสืบสวนเหตุระเบิดบริเวณสยามพารากอนนั้นบอกว่าตอนนี้ครับคืบหน้าไปแล้วมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ พลตำรวจโทศรีวรารังสิพรามนกุลผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเปิดเผยความคืบหน้าเหตุระเบิดบริเวณสยามพารากอนเมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาว่าการสืบสวนคดีนี้คืบหน้าไปแล้วมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ยังไม่สามารถเปิดเผยข้อมูลได้เนื่องจากผู้ต้องสงสัยอาจจะมีมากกว่าสองคนหากโชคดีก็อาจจับคนร้ายได้โดยเร็วแต่ว่าขณะนี้ครับยังไม่สามารถระบุได้ว่าจะต้องใช้เวลานานเท่าไหร่เพราะว่าไม่ใช่ตำรวจทำหน้าที่เพียงแค่ฝ่ายเดียวแต่ว่ามีฝ่ายอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยครับ สายการบินทรานเอเชียของไต้หวันยกเลิกกว่า เก้าสิบ เที่ยวบินครับเพื่อให้นักบิน เจ็ดสิบ คนนั้นเข้ารับการฝึกอบรมเพิ่มเติม สายการบินทรานเอเชียของไต้หวันยกเลิกเที่ยวบิน เก้าสิบ เที่ยวบินเพื่อให้นักบิน เจ็ดสิบเอ็ด คนเข้ารับการฝึกอบรมตามคำสั่งของสำนักงานการบินพลเรือนที่ต้องการให้นักบินเหล่านี้รับการฝึกและทดสอบความสามารถในการบังคับเครื่องบินรุ่น เอ ที อาร์ เจ็ดสอง หกศูนย์ศูนย์ รุ่นเดียวกับที่ประสบอุบัติเหตุตกในแม่น้ำคีลุงเมื่อวันพุธที่ผ่านมา โดยการทดสอบครั้งแรกจัดขึ้นที่สนามบินนานาชาติไทเปเมื่อวานนี้ทั้ง เจ็ดสิบเอ็ด คนครับจะต้องผ่านการทดสอบทุกอย่างจึงจะสามารถปฏิบัติหน้าที่ต่อไปได้ครับ กลับมาติดตาม Breaking Now อีกครั้งช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาครับ